นี่เด้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูมะระนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นุชชีก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูมะระมาฝากด้วยจ้า นี่จ้า นี่ น่าอร่อยเลยค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ แต่ว่าเอาเส้นมาม่าเนาะค่ะ ลวกเนาะจ้ะ วันนี้เนาะ กินเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อร่อยค่ะ อร่อย เผ็ด ผมเกือบจุ่ม <laughs> มาเด้อค่ะ มากินกับนุชชีเนาะจ้า เมนูง่ายๆ สบายๆ เนาะ มะระ แซ่บ วันนี้กินคนเดียวค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแฟนกับลูกกินข้าวแล้วเนาะ <laughs> นุชชีก็ทำก๋วยเตี๋ยวกินจ้ะ เขาก็กินอาหารฝรั่งเนาะ แต่ว่านุชชีจะอยากกินก๋วยเตี๋ยวฝรั่งเหรอจ้ะ เอ้ย ก๋วยเตี๋ยวฝรั่งว่าซั่น <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไทย ก็เลยอยากทำกินเนาะจ้ะ พูดผิด ก๋วยเตี๋ยวมะระ นานๆ ทีกินเนาะ ใส่มาม่าสองห่อค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ มะระ ใส่ทั้งลูกเลยจ้ะ ใส่ทั้งลูกเลยเนาะ ลูกเดียวใส่หมดเลยจ้ะ ชอบกินจ้ะ มาเด้อจ้า มากินกับนุชชี่เด้อจ้า แซ่บอีกแล้วอันนี้ ขอบคุณเด้อค่ะทุกคนที่เข้ามาติดตามนุชชี่เนาะจ้า นุชชี่ก็ฝากช่องน้อยๆ ของ Nuchy Sweden ด้วยเด้อค่ะ ในอ้อมกอดของทุกคนนะคะ <laughs> นุชชี่ก็เป็นคนอย่างนี้แหละจ้า พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ก็รักหมดใจเนาะค่ะ รักใครก็รักหมดใจนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้หมู แซ่บแซ่บ หนูเป็นคนโคราชเด้อจ้าพี่น้อง คนโคราชอยู่อำเภอโนนสูงเด้อจ้า เผ็ดคือกันนั่นน่ะ <laughs> นึกว่าแต่จะบ่เผ็ด มาเด้อ เผ็ดคัก นานๆ ทีกินค่ะ อร่อยมากเลย อร่อยค่ะ ทำมะระ มะระหมูแดงแล้วจ้ะเนี่ย หมู โอเคเด้อค่ะ นุชชีก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ นุชชีก็ขอกินต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับติดตาม Nuchy Sweden นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย